สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ DJI Phantom Thailand Live นะคะ ประจำวันศุกร์ค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนกันนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาในวันนี้นะคะ พิมพ์ทีม DJI Phantom Thailand เช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับวันนี้พิมพ์ก็รวบรวมสเปคของตัวเกี่ยวกับ Remote ค่ะ พวก Remote ของโดรน แบรนด์ DJI ในปัจจุบันค่ะ จริงๆแล้วโดรน DJI เนี่ยแบ่งเป็นซีรีส์ที่เป็นโดรนถ่ายภาพแล้วก็โดรนถ่ายวิดีโอ อีกอย่างหนึ่งจะมีโดรน Enterprise และก็โดรนเกษตรด้วย แบ่งเป็นประมาณ สาม seg ด้วยกันนะคะ สำหรับ Remote ที่เราจะมาพูดถึงวันนี้จะเป็น Remote ของโดรนถ่ายภาพล้วนๆค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นโดรน Enterprise กับโดรนเกษตรเขาจะมี Remote ที่ ขนาดใหญ่แล้วก็ฟังก์ชันมากมายครบเหมือนเอาคอมพิวเตอร์ย่อมาอยู่ในมืออยู่อีกรูปแบบหนึ่ง อันนั้นพิมพ์ไม่ได้พูดถึงนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวของ Remote โดรนถ่ายภาพกันก่อนละกันค่ะ พิมพ์และทีมเนาะได้ทำการสรุปสเปคมาให้แล้ว เพื่อให้รู้ว่าที่ยังมีจำหน่ายอยู่ในปัจจุบัน ของเราที่แบบว่าเป็นรุ่นที่อัปเดตใน สองพันยี่สิบสอง หรือปีนี้มีอะไรใหม่และก็น่าสนใจกันบ้าง สำหรับลูกค้าที่เข้าช็อปมาหลายๆท่านนะคะ อยากได้ Remote ที่ลักษณะมีหน้าจอ เป็นหน้าจอแบบนี้ แต่มาสอบถามว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็สามารถใช้กับโดรนรุ่นที่ลูกค้ามีอยู่ในครอบครองได้หรือไม่ หรือต้องการซื้อโดรนรุ่นนู้นรุ่นนี้จะใช้กับ Remote หรือซื้อ Remote เพิ่มเป็นตัวไหนดีค่ะ วันนี้พิมพ์ก็มีคำตอบมาให้นะคะ เทียบสเปคก่อน รีโมทคอนโทรลก็จะแบ่งเป็น สาม รุ่นด้วยกันที่มีจำหน่ายในปัจจุบันของโดรนถ่ายภาพนะคะ อ๋อ ไม่รวม เอส อี เนาะ เอส อี เป็น Remote เก่านะคะ ก็จะเป็นตัวสีดำแล้วก็เอาโทรศัพท์ไว้ด้านล่าง แต่สำหรับตอนนี้ตัวที่อัปเดตล่าสุดก็จะมี DJI RC เอ็น วัน DJI RC แล้วก็ DJI RC Pro นั่นเองค่ะ ตอนนี้พิมพ์ไม่มี DJI RC Pro อยู่ในมือนะคะ ลักษณะ DJI RC Pro ก็จะคล้ายๆตัว Smart Controller รุ่นเก่า จะมีการเปลี่ยนการจัดวางพวกพอร์ต ยู เอส บี นิดนึง แล้วก็เกี่ยวกับคุณลักษณะของเขาเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ พิมพ์ก็เลยไม่ได้เอาเข้ามาเฟรมด้วยเนาะ สำหรับตัวนี้ค่ะ โดรนส่วนใหญ่ที่ซื้อจะมี Remote ตัวนี้เป็นพื้นฐาน เขาเรียกว่า DJI RC เอ็น วัน เป็นโดรนที่เอ่อเป็น Remote ที่เป็นพื้นฐานไปกับโดรนหลายๆรุ่นเลย ไม่ว่าจะซื้ออะไรแล้วก็ถ้าไม่ซื้อเซตที่มีหน้าจอ ก็จะเป็นตัวนี้ที่ต้องมาใส่กับตัวโทรศัพท์มือถือเข้าไป แล้วก็สามารถดูมอนิเตอร์แอปพลิเคชันใช้งานร่วมกับตัวโดรนได้นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะต้องใส่โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเพิ่มเข้าไป ตัวที่มีหน้าจอสตาร์ทตั้งแต่ตัวนี้เลยค่ะ DJI RC สำหรับตัวนี้ค่ะ เปิดตัวมากับ DJI Mini สาม Pro นั่นเอง ซึ่งเป็นตัวล่าสุดเลย มีหน้าจอมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่า ด้านล่างไม่มีไม่มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะ ที่ให้สังเกตก่อน ก็จะเป็น ยู เอส บี ซี แล้วก็มีที่เสียบการ์ดค่ะ เป็น Micro เอส ดี มีที่เก็บจอยสติ๊ก อันนี้เอาให้ดูนะคะ สามารถใส่จอยสติ๊กเข้าไปบริเวณตรงนี้ แล้วก็ใช้งานได้เหมือน Remote ทั่วไป มีปุ่มชัตเตอร์ ปุ่มถ่าย record แล้วก็มี tilt up tilt down กล้องปรับกล้องเป็นปกติ หน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ สำหรับตัวนี้ ราคาก็จะอยู่แบบเบาๆนิดหนึ่ง DJI RC ตัวนี้สามารถใช้ได้กับ Mini สาม Pro และอีกตัวหนึ่งที่หลายๆท่านหลายท่านถามก็คือ DJI Mavic สาม ค่ะ ราคา RC กับ RC Pro จะต่างกันมาก เพราะฉะนั้นจะต้องตัดสินใจก่อนว่าท่านใดมีตัว Mavic สาม ในครอบครอง แต่ไม่อยากซื้อในแพ็กเกจที่เป็น Cine พูดง่ายๆว่าไม่ต้องการในการ live stream ใช้ตัวนี้แทนได้สำหรับ Mavic สาม นะคะ ดูเทียบสเปคก็จะเห็นเลยค่ะว่า DJI RC เอ็น วัน หรือ Remote พื้นฐาน ส่วนใหญ่ที่มีในทุกรุ่นเนี่ย จะสามารถใช้งานได้กับ Mini ทู Air ทู Air ทู เอส เราจะทราบกันอยู่แล้วนะคะ Mavic สาม แล้วก็ Mini สาม Pro แน่นอน Mini สาม Pro ต้องใช้ได้ แล้วก็มาถึง DJI RC DJI RC ตัวนี้ใช้งานได้กับ Mini สาม Pro เปิดตัวคือตัวนี้นะคะ ที่เป็น DJI RC ที่มีจอมา แล้วก็ Mavic สาม สำหรับตัวนี้ แต่ถ้าเกิดอยากได้เกี่ยวกับการ live stream แล้วก็มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ out ออกไปสำหรับต่อ เอ่อ โปรแกรมไลฟ์ในลักษณะที่มี เอช ดี เอ็ม ไอ out จะต้องเป็น DJI RC Pro ค่ะ เพราะ DJI RC Pro เขาจะมีอันนี้มาให้ค่ะ DJI RC Pro เขาจะมีพอร์ตมาให้เราเรียบร้อย สังเกตพอร์ตตรงนี้นะคะ พอร์ตเขาก็จะมีพวกเกี่ยวกับลำโพงอยู่ด้านหลังค่ะ แล้วก็นี่ตัวนี้สำคัญเลย Mini เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มี ยู เอส บี ซี Micro ยู เอส บี ตัวที่สำคัญสำหรับการ live stream ก็คือ Mini เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ต้องการ live stream ดูดีๆนะคะ ว่าใช้กับตัวไหนได้บ้าง DJI RC Pro Live Stream ได้ แต่ใช้ได้กับ สอง รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือ DJI Air ทู เอส และ Mavic สาม สอง รุ่นเท่านั้นค่ะ DJI Air ทู เอส และ Mavic สาม สอง รุ่นเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ถามมาว่าต้องการ live stream ต้องการเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ out ต้องใช้รุ่นใด Air ทู เอส กับ Mavic สาม เท่านั้นค่ะ เราต้องตัดสินใจตรงนั้นเลยว่าเราต้องใช้งานนั่นเอง เพราะราคาสูงมาก เดี๋ยวพิมพ์จะบอกราคาตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวรุ่นที่มีหน้าจอ หน้าจอขนาดเท่ากัน ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วเท่ากัน ก็คือเป็นแบนๆประมาณนี้ประมาณฝ่ามือ ห้าจุดห้า นิ้วเท่ากัน การใช้งานเวลาดูความละเอียดที่หน้าจอได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี ค่ะ สำหรับ RC ทั้งสองรุ่นเลยนะ การเชื่อมต่อโดยตรง มันเชื่อมต่อโดยตรงอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องต่อกับสมาร์ทโฟน ถ้าเป็นรุ่นนี้จะต้องเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเพิ่มเพื่อเป็นมอนิเตอร์นะคะ หน่วยความจำ ถ้าเป็น RC Pro มีหน่วยความจำมาให้ในตัวเครื่อง สามสิบสอง กิกค่ะ สามารถใส่การ์ดเพิ่มได้ ส่วนแบตเตอรี่ค่ะ แบตเตอรี่ก็อยู่ประมาณ สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงไม่ต่างกันมาก ส่วนมากบินได้หลาย flight อยู่ เพราะว่าแบตก้อนหนึ่งก็ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ บินจริงก็ประมาณ ยี่สิบ กว่านาที ยกเว้น Mavic สาม ที่บินได้นานหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานนะคะ อย่างที่ตัดสินใจได้เลย เราต้องดูก่อนว่าเราต้องการ live stream หรือเปล่า ถ้าต้องการ live stream จะต้องเลือกรุ่นโดรน และเลือก Remote คอนโทรลให้สัมพันธ์กัน จะต้องกระโดดไปรุ่นที่สามารถใช้ DJI RC Pro ได้เลยสำหรับรุ่นในปัจจุบันที่จะทำการซื้อนะ ไม่รวมกับรุ่นเก่าที่ยังมี Smart Controller อยู่ เพราะรุ่นเก่าๆที่สามารถใช้ Smart Control ได้ เอ่อ Controller ได้ แอร์ ทู เอส ก็ใช้ Smart Controller ได้ พวกเนี้ย Smart Controller ปิดการผลิตไปแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีจำหน่ายค่ะ ยกเว้นลูกค้าจะไปซื้อมือสองแล้วเอามาใช้งาน ก็สามารถใช้ได้อยู่ เพราะว่าพิมพ์ก็ใช้ได้นานอยู่นะคะอันนี้ แต่ถ้าเกิดอยากได้รุ่นใหม่ แล้วก็เป็น mini ยู เอส บี ด้วย ต้องเป็น RC Pro ต้องใช้กับ Air ทู เอส และ Mavic สาม เท่านั้น อีกอย่างหนึ่ง DJI RC ไม่สามารถใช้งานกับแอปพลิเคชันที่เป็น Third Party ได้ หรือแอปพลิเคชันอื่นๆ ใช้งานได้เฉพาะแอปพลิเคชัน DJI Fly หรือแอปพลิเคชันของ DJI เท่านั้น บอกได้อย่างนี้เลย แต่ถ้าเกิดเป็น DJI RC Pro ค่ะ จะสามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน Third Party ได้ ตัวอย่าง Third Party ที่สามารถใช้งานร่วมกับ RC Pro ได้ก็จะมี Chrome Facebook Instagram มันก็จะมีแอปบางแอปที่สามารถใช้ไลฟ์ได้นั่นเองนะคะ ต้องไปลองอีกที ตอนนี้พิมพ์ไม่ได้มีตัว DJI RC Pro อยู่ในมือ ถ้าเกิดมีแล้วสามารถ live stream ได้ แล้วถ้าเกิดพิมพ์ test ได้ เดี๋ยวพิมพ์จะมาแบ่งปันวิธีการ live stream ให้อีกครั้งหนึ่งละกันนะคะ อันนี้แจ้งไว้ก่อน เพราะว่าลูกค้าชอบถามว่าตัวไหนที่สามารถใช้งาน live stream ได้ ใช้กับ Remote รุ่นใดนั่นเองค่ะ ก็หวังว่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสรุปเกี่ยวกับ Remote แล้วก็ตัวโดรนที่ support กัน อีกอย่างหนึ่งมาขึ้นราคาให้ดูนิดหนึ่งค่ะ ตัวแรกนะคะ DJI RC ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาท ถ้าเกิดท่านใดมีตัวมินิสามอยู่แล้ว แล้วต้องการจะจะเอาจอว่าง่ายๆ เอาไปใช้แล้วรู้สึกต่อกับสมาร์ทโฟนไม่สะดวก ต้องการจอกับ Remote ไปด้วยกันเพิ่มก็สั่งได้ที่ เก้าพัน บาท หรือท่านใดที่มี Mavic สามอยู่แล้วในเซ็ตซิงเกิลหรือ combo ไม่ได้ใช้งานถึง Cine นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อตัวนี้ไปได้ หากไม่ต้องการ live stream ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเกิดต้องการ live stream แล้วก็ต้องการ Remote จัดเต็ม ก็จะเป็น DJI RC Pro ลักษณะจะคล้ายๆ Smart Controller อันนี้ Smart Controller นะ ต้องการ live stream ต้องการพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ out ต้องการลำโพงที่ Remote Control แนะนำเลยไปว่าต้องเป็น DJI RC Pro ค่ะ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ราคาต่างกันนะคะสำหรับ สอง ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดสินใจให้ดีว่าเราต้องการใช้งานด้านใด และก็ใช้งานคุ้มหรือเปล่านั่นเองค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ค่ะพิมพ์ก็มาสรุปให้ทราบแล้วถึงสเปคของตัว Remote Control ที่อัปเดตในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ นี่ขึ้นเทียบสเปคไว้ให้ดูอาจจะขาดเกี่ยวกับการ live stream ไปบ้าง ถ้า live stream จะต้องเป็น DJI RC Pro เนาะ ถ้าเกิดต้องการ เอช ดี เอ็ม ไอ out โอเค แล้วก็ Third Party ด้วยอยู่ใน DJI RC Pro ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ก็โควิดยังไม่หายจากเราไป แต่เขาบอกประกาศเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้ว เอาตรงๆ ซีซั่นนี้มาตั้งแต่หัวขบวนเลยค่ะ ไม่รอดทั้งบ้านเลย ขอให้ทุกท่านที่ยังไม่ติดก็ยังไม่ติดต่อไปค่ะ ถ้าเกิดท่านไหนมีอาการก็ดูแลสุขภาพกันดีๆ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยจากโรคต่างๆนะคะ ไม่เป็นดีที่สุดค่ะ เพราะเป็นเราทรมานมาก ขอให้ทุกท่านปลอดภัย แล้วก็ติดตาม Phantom Thailand Live กันได้อีกทุกวันศุกร์นะคะ ใครไม่สะดวกดูใน Facebook อย่าลืมไปติดตามดูใน YouTube ให้ได้ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะทำการตัดและลงใน YouTube ตัดส่วนที่ไม่สำคัญหรือส่วนที่พูดเกินๆขาดๆออกไปให้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ